เอาไปขอนแก่นน้ำบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รับชัยภูมิครับ มื้อนี้มาแล้วมาแล้วครับ มาจากชัยภูมินะครับ
เบิ่งปกกันเบิกทรัพย์ไว้
เพิ่น ตามมาให้แล้วครับ รับชัยภูมินะครับ ชุด
มาอย่างนั้นมาจาก
ขอแก้มือนะครับ
มันบอกไก่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้ขออนุญาตพูดแทนเบิกทรัพย์เนาะ
อืมบ่แต้น
อ่า
อืม
ผีหลอกไว้ขึ้นนะเอารถจ้า
พูดเรื่องอะไรนี่
ชัยภูมิ
เรื่องไปชัยภูมิมา
ผีดอนปู่ตาชัยภูมิ
อ่า
เออ แก้มือครับผมชุดแก้มือ
อ่า ชุดแก้มือวันนี้
เออ วันวันนั้นผมก็ไปไปเนาะ ไปถึงปุ๊บพ่อขายไอติมกับอ่าพ่อท่านรอง ท่านงวดงวดที่แล้วอ่ะท่านท่านถูกห้าศูนย์สี่
ค่ะ
อืม แกไม่ยอมบอก
อ้าวเพื่อนถูกอยู่
ใช่แกไม่ยอมบอกแกไปเอาไอ้ต้นข้างๆกันเนี่ยแหละครับ อ่าได้ห้าศูนย์สี่ผมก็เลยบอกว่ารอบนี้พ่ออย่าอักเอานะ
อ๋อ อ๋อ
เออบอกทีมงานบอกทีมงานทุกคน อืมเพราะว่า เอฟ ซี ที่เขาอยู่ไกลๆเขาจะได้แก้มือได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม ได้ห้าศูนย์สี่มั้งงวดงวดเมื่อกี้แต่ว่าที่ผมไปขอไปจุดอ่ะมันไม่เข้ามันหลุดนะครับผม แต่สถิติก็คือว่าสามตัวเนี่ยสองงวดติดแล้วที่ที่ที่ผ่านมามันหลุดงวดเมื่อกี้นะครับก็เลยจะแก้มือ
ใช่ใช่ วันนี้เป็นงวดแก้มือ
ก็ งวดแก้มือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไม่เข้านี่คือเลิกไปเลิกปล่อย
โอ้ยกะจิเล่าไปแล้วมันไกลหลายเออ
หยุดเลยใช่ไหม
ฮะหยุดเลยหยุดเลย
ถ้าไม่เข้านี่เคยคือหยุดไม่ไปอีก
ไม่ไปแล้ว
แต่ว่าไปเรื่อง
อ่า
อืม
ไม่ได้
มีแรงไหม
อ๋อมีแรงใหม่ด้วย
อืม
อ่ามีแรงไหมเดี๋ยวต้องดูต้องฟังจากเบิกทรัพย์แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่าอ่าดอนปู่ตาชัยภูมิให้ฟังนะครับผม
อืม
เป็นจังไดหลังจากไปเอาเลขปู่ตาชัยภูมิ
ฮะ
ผีอำบ่
ผีอำไปสองคนตอนแรกอำเบิกทรัพย์ก่อน อำ แล้วก็ละเมอสวดมนต์สวดอะไรไม่รู้
อืม
เออแล้วทีนี้ ปรากฏว่าผมก็ปลุกปลุกตื่นตื่นตื่นบ้านอนว่าอย่างงี้นะอ่าบอกบ้านอนละเมอนอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณสักช่วงประมาณตีสอง
อ่า
อ่าแล้วแล้วผมก็ปลุกเบิกทรัพย์เสร็จแล้วผมก็นอนอ่าสักพักอำผมทีเนี้ย
อืม
ของแท้ว่า
ไม่เคยโดนผีอำสักทีนะ เกิดมาไม่เคยโดนผีอำสักที เอ้าทำไมหายใจไม่ออกแล้วทำไมอ่า จะลืมตาก็ลืมไม่ได้จะลุกก็ลุกไม่ได้
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้ครับ
อ่า
อืม เบิกทรัพย์ก็ได้ยินผมก็ได้ยินในฝันนะเคาะประตูบอกเลยปั้ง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 เลย
โอ้
อืม ปั้งปั้งบอกว่าจะพาไปซื้อเลข ผมก็เถียงเขานะเออเถียงเถียงว่า เอ้า จะพาไปซื้อเลข ไปซื้อที่ไหน จะพาไปซื้อขอนแก่นเป็นว่าอย่างนี้
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ขอนแก่นมันได้น้อยไป ไม่เอาหรอกขอนแก่นนะจะไปซื้ออุดร ผมว่าอย่างนี้
ไปซื้ออุดร
เถียงผีนะอ่าผีก็โบเป็นตูเป็นตาเลยนะผีนี้ผีผีก็บอกเออไปไปซื้ออุดรเคาะเคาะประมาณสามรอบครับผม
อืม
เออผมก็เปิดเปิดคุย เปิดคุยอย่างเงี้ย พอตื่นเช้ามาแค่นั้นแหละครับผมเคาะเคาะตรงไหนรู้ไหมตรงตัวเลขเลยนะครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นความฝันก่อนนะก่อนที่จะดูชัยภูมิเนาะ
เป็นตัวเลขห้องใช่ไหม
เลขห้องครับผม
อืม
มาตรงเลขดังเขาด้วยนะทีเนี้ย
เออ
<laughs> เลขดังเขานะครับ
แต่ที่ไปเอานี่เป็นขอแบบไหน ปกติที่ไปเอารับชัยภูมินี่
ไปจุดธูป
จุดธูปขออย่างเดียวใช่ไหม
จุดธูปขออย่างเดียว คือท่านลองจุดธูปขออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทีนี้มาฝันไง ก็ฝันน่าสนใจไง ผมก็เลยโอ้
อืม
มันจะไม่มาตัวนี้ซะบ่นะคือฝัน
คล้ายๆเพิ่นมาย้ำเนาะ
ฝันทั้งสองคนเลยทั้งผมกับเบิกทรัพย์เลย ฝันคล้ายๆกันเลย
อืม
อืม ห้องเนี่ยเบอร์เบอร์สิบสองครับผม
อืม
ห้องเบอร์สิบสองตัวนี้โอ้ดังดังคักอยู่เนี่ยแต่แถวขอนแก่นนะแต่แถวขอนแก่นนะ
ดังอยู่บ่ เนาะ
ดังขอนแก่นคือไม่มีขายละ
บ้านเฮาบ่ดังซื้อเอาโลดบ้านเฮาบ่ดัง
ขอนแก่นไม่มีขายแล้วครับผม อืมผมไปหาซื้อเ
คือดังแล้วบ่จัก
อืม
ซียนเตี้ยเจ๊แดงไปหาซื้อคือไม่มีแล้ว เออ
อืม
จะพาไปซื้อขอนแก่นบอกขอนแก่นไม่เอา
อืม
มันได้น้อย <laughs> ผมว่า เออ ไปซื้อที่อุดร เออโอ้ยคักกว่าร้อยแรกล้านคุณมั้งนี่มันว่า
ผีจะพาไปซื้อเลข
ผีผีดึงแขนพาไปซื้อเลขนะครับ อันนี้เป็นความฝันนะฮะเป็นเป็นความฝันแล้วแล้วผีผีมาอำ
หลังจากไปเอามานอนในคืนน่ะเนาะมันเดึกเนาะ
มานั่งอำ ใช่หลังจากมาอำมาแล้ว ใช่
รอบนี้เอากลางคืนน่ะ
เอากลางคืนครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ถูกสามเจ็ดถูกอยู่คนเดียวแหละครับผม
กับสี่ห้าอีกผู้หนึ่งถือสี่ห้าเพิ่นซองตนเฮาลูบแป้ง
ใช่ ก็เลยเอาผ้าเจ็ดสีนี่ไปไปไปพันให้ท่านนะครับก็เลยบอกว่าถ้างวดนี้ไม่เข้าคือไม่ไปละ
ค่ะ
เลิกปล่อย
ไปที่แรกเป็นกินเลยเนาะ
ใช่เป็นไปถึงปุ๊บนี่เหมือนกลิ่นกลิ่นกลิ่นคุ้งเลยครับผมกลิ่นซากศพกลิ่นอะไรนะเปิด
กินเหม็นเลยเนาะ
อืม
เปิดหน้าต่างไปตุ้มเข้ามาในรถเลยครับผม
เหม็นเลย
อืมไม่ใช่ผม
อืม
กิน
ได้กลิ่นคนเดียวนะทีมงานทุกคนเข้าไปนี่ก็ได้กลิ่น
กินเออเบิกทราบก็ได้ยินว่าเหม็นหยังคือเหม็นสาบแต่ว่าซั่น
ใช่ เหมือนเหมือนหนูตายอะไรประมาณนี้แหละ อืม
บ่มันบ่คือหนูเด้
มันคล้ายๆกลิ่นสาบ
มันคือสาบเลือดสาบคนสินะ
ครับ
อืม
แต่มันไม่แรงขนาดหนูตาย
แต่ว่าอันอืมกลางคืนนำโลดเนาะ
ใช่
จักว่าแม่นอันผีนาหรือปู่ชัยภูมินำบ่เมื่อคืนนี้
ขี่มอไซค์สามพ่อแม่ลูกตามเลยนะครับผม
อืม
อืม
หืม
ขี่ตามเลย
ขี่มอไซค์ตาม
ผี
ผีน่ะบ่
ใช่ ผมผมไปทำที่ชัยภูมิใช่ไหม
ใช่
แล้วผมก็มานอนที่ขอนแก่น
เออ
ประมาณร้อยโลได้แหละสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
อืม
มาทันผมช่วงตีสองตีสาม
โอ
ไป
้
มาเคาะประตู
ผี
ไม่
นี่
ผีตามไหมพี่ผีตามไปซื้อเลขไหม
ธรรมดาเด้อ
ผีตามเลยบ่
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเขาพูดได้ภาษาบ้านๆนะมึงสิเอาหรือบ่เอาประมาณนั้นนะ
จังว่า
อ่า
<laughs>
เอาให้ได้เด้อตัวนี้
อืม
เออ
เอาให้ได้เด้อ
คักกว่าของมึงอีกร้อยแรกล้านเหมือนว่า
อ่า
เออ
อืม
อัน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 นี้ผมคิดผมคิด
โอ้คิดนะครับเนาะ
เออเคาะประตูปัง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 
แต่ว่าอันเลขธูปนะจ้าจ้าเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนได้ทายมา
ใช่
อืม
สิบสองเลขห้อง
แต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะมันคือสิคือเขา
เลขห้องเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสอง
น่ะ
อืม
ก็เลยคุยกับเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ทำไมเขาเอาเรามานอนท้ายๆวะทำไมข้างหน้านั้นว่างๆทำไมเขาไม่เอาเราไปนะ
อ่า
มาเจอมาเจอต่อ ตอนแรกอำเบิกทรัพย์แล้วมาอำผมต่อนะผมก็โวยวายแล้วเนาะโวยวายผีนะ <laughs> สงสัยมันศูนย์ <laughs> เอาเป็นไงพร้อมดูตัวเลขยังครับ
ยัง
เดี๋ยว
ยังค่ะ
ยังไหม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาถามผมต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันหาธูปก่อน
ผมตื่นเต้นนะนะ
ตื่นเต้นเนาะ
มันหลาย
อยากบอกแล้วอยากบอกแล้ว
ก่อนอื่นโอปอเจ้าแก้ตัวก่อนเขาสิให้เจ้าดิ
อยากบอก เป็นยัง
มันตรงเลขดัง
เออเมียนว่าสิเว้าอยู่
มันสิให้เจ้า
จะแค่ผมว่ายังไงเนาะ
เลขเจ้าไปเอาอยู่ใช้แต่พุ่มตัวใดเกาะ
ดิ นี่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 เลขธูปนี่นี่
เจ็ดแปด
จุดทูบ
นี่เอา
แปดไหมเจ็ดแปดแปดเลขทูบนะครับ
มันบ่ครับ เจ็ดแปดแปด
ผมไม่ได้ไปพูดเองเองนะมันเป็นเลขทูบไหม
นี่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  มันสิเห็นบ่ล่ะซูมเห็นบ่ล่ะนี่นี่เลขธูปนี่
ไม่เห็นหรอก
เห็นไหม
มันมันเป็นเลขทูบนะครับผม ผมไม่ได้ไปเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็มาดูก่อนแล้วจุดนะ
อืม
เออมี เอฟ ซี บอกเจ้าเอาไปจุ่มน้ำแล้วมาจุดอย่างนี้นะ
เห็นบ่เห็นเนาะอยู่ไกลเนาะ
เออ ไม่ใช่นะครับผมคือท่านรองอ่ะ ท่านเอาจากกระเป๋าของท่านมาจุด
เขียนไว้นี่
ครับ
ปรากฏว่ามันตรงกับน้องน้องน้องมิลินนะครับ
นี่นี่นี่
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ตรงกันได้แล้วครับผมมัน
นี่นี่เบิ่งเท่า
น่ะ
เป็นเลขทูบเนาะ
อืม
อืม
แต่ก็แปลกอยู่นะ
แต่ว่าไข่แน่เพิ่นแตกเครื่องอยู่
เนาะ ตรงเป๊ะเลย
แต่ว่ามันแตกครึ่งนะพี่
อืม แตกพาเครื่อง
อืม
ผ่าครึ่งเลยเป็นสามทีเนี่ย
เลยอืม นี่
อืมใช่
อืม
มันก็เลยเป็นสามให้
เออ เจ็ดแปดแปดเป็นเจ็ดแปดสามจะเป็นปริศนาแบบ
อืม
เดี๋ยวบ่เห็น
นี้ นะครับ
อืม
เจ็ดแปดสามเจ็ดแปดแปด
มันก็มี
ใช่
คล้ายกันได้แหละเนาะ
อืม
ใช่ แล้วทีนี้ไอ้เราเราก็ลูบแป้งดู เห็นเป็นสี่แปด
ไอ้ที่รูปแป้ง
อ๋อรูปแป้งด้วย
ครับรูปแป้ง
มีไหมฮะ
ใช่ไหม
มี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 
ที่เราถ่าย
อืม
ครับ
ไว้นะมีไหม
ถ่ายไว้มีอยู่
อ่ะตอนนี้พี่น้องอยากจะดูแล้ว
สี่แปด
ใช่
อยากดูนะ
โอปอ
อยากดูแล้ว
อยากเห็นแล้วว่าท่าน
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อย่าว่าผมนะเพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำกันนะครับอ่าเพราะมันจุดทูบผมก็ไม่อยากให้ตรงหรอก
พร้อมแล้วอยากดูแล้ว
แต่มันทำยังไงได้ มันตรงกันเนาะ
บังเอิญตรงกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
เอานี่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 
เลขทูบ
อืม
เอาทางนี้ก่อนเนาะ
มันตรงกันได้ตัวเลขอะ
รับชัยภูมิเด้อ เอฟซี
เป็นเลขธูปแต่ว่าหันตรงกัน
ชุดแก้มือ
แก้มือครับ ไม่ถือเลิกปล่อย
ไปหาหมองไม้จ้ะ
หามองไม่
<laughs> เจ้าว่าได้เรื่องสิได้หาหมอง
หาแหล่งใหม่ใช่ไหม
ครับ
ไม้
ถ้าใครมีแบบแข็งๆอะไรก็ทักมานะครับผมเดี๋ยวจะไปถึงที่เลย
โอ้ตากมาหลายอยู่เด้เขตชัยภูมิหั่นน่ะ
ชัยภูมิหลายเนาะ
คือสิไกลแท้จังว่าอันหมองหนึ่งโกขามันเขาถือแต่สิบปีที่แล้วเขาถือเป็นล้านสองล้านแต่ว่าบ่กล้าไป
เห็นไหมครับเนี่ย
จ้ะเห็นแล้ว เอาทางนี้อีกนิดนึงค่ะ โอเค